มาว่าด้วยเรื่องของบรากันดีกว่านะคะทุกคน ดาวใส่เสื้อยืดรัดๆแบบนี้บ่อยมาก แล้วก็รวมถึงเสื้อกั๊กเอวลอยแบบนี้ ที่เวลาขยับแล้วแบบมันเสี่ยงโป๊ได้มากๆ ดาวใส่ safe แบบไหน วันนี้มาป้ายยาเลยนะคะ ว่าต้องมีจริงๆ เพราะว่าบราตัวเดียวอะใส่ได้ทั้งสองสไตล์อย่างที่ทุกคนเห็นเลย ดูอกสวยแล้วสบายตัวเหมือน no bra เลยค่ะทุกคน นี่ค่ะดาวใส่เป็นตัวนี้นะคะ นี่คือ ซาบีน่า Bralette ค่ะ รุ่นนี้นะคะคือรุ่น Soft Collection นะคะทุกคนคือทุกอย่างแบบ soft จริงๆ เดี๋ยวเอาให้ดูว่าข้างในเนี่ยที่ใส่อยู่เนี่ยใส่อยู่จริงๆนะคะ เห็นปะ แล้วตอนที่เราใส่อยู่นะคะ เราจะรู้สึกเลยว่า เฮ้ย นี่ฉัน no bra หรือเปล่า เพราะว่าใส่สบายตัวมากๆ แล้วเนื้อผ้าอย่างที่บอกนะคะ คือบางเรียบไปกับตัวแบบนี้เลย หมุนแค่ไหนอะไรยังไงก็คือไม่มีเห็นเลยตะขงตะเข็บ แล้วตัวนี้นะคะเขาเป็นแบบสวมนะ ไม่มีตะขอนะคะ คือใส่แล้วไม่มีการกดทับผิวเลย ซึ่งรุ่นนี้นะคะเขาจะเป็นนวัตกรรมที่ชื่อว่า Cloud On ทำให้เสื้อในเนี่ยนุ่มเป็นพิเศษ แล้วตัวฐานเขานะคะ ทุกคนดูนี่ ฐานตรงนี้ของเขานะคะ จะมีฟองนมบางๆมาให้ด้วยตรงนี้นะตึ๊บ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 เพราะฉะนั้นนะคะก็จะทำให้หน้าอกเราอะดูสวยมี curve แบบธรรมชาติสุดๆ แถมสัมผัสเขานะคะ เวลาแบบโดนกับตัวคือแบบ มันนุ่มสุดๆ เหมือนเรา no bra เลยอะทุกคนอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ฟองนมเขาตรงนี้ก็คือสามารถถอดออกมาได้ด้วย